สื่อเกาหลีเผยลิซ่า BLACKPINK ถูกกดค่าตัวและได้รับค่าจ้างน้อยที่สุดในวงแม้จะดังมากก็ตามนี่คือปัญหาที่ซ้ำซากที่ศิลปินต่างชาติในเกาหลีต้องเจอต้องเจอครับและอาจจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ลิซ่า BLACKPINK นั้นไม่ต่อสัญญากับ วาย จี Entertainment ออกไปตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ครับสิ่งที่สื่อทั่วโลกทั้งสื่อบันเทิงและสื่อแฟชั่นต่างพากันจับตามองก็เห็นจะหนีไม่พ้นครับประเด็นการต่อสัญญาของสมาชิกทั้งสี่คนของวง BLACKPINK กับค่ายต้นสังกัด วาย จี Entertainment ที่แม้ว่าแหล่งข่าวมากมายนะครับจะยืนยันว่าตอนนี้ทางต้นสังกัดนั้นกำลังดำเนินการเจรจาอย่างสุดความสามารถที่สุดทว่าตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาก็มีข่าวลือแพร่สะพัดในหลายกระแสจนทำเอาเหล่าบิงทั่วโลกนะครับนั่งกันไม่ติดเก้าอี้กันเลยทีเดียวกันนั้นครับนอกจากข่าวลือนั้นออกมามากมายเกี่ยวกับการต่อสัญญาของสี่สาววง BLACKPINK ที่อาจจะส่งผลกระทบอย่างหนักต่อตลาดหุ้น วาย จี Entertainment แล้วก็นั้นสำนักข่าวชื่อดังของเกาหลีใต้แห่งหนึ่งนะครับยังได้ขุดคุยหาข้อมูลและเปิดเผยเรื่องเหนือความคาดหมายเกี่ยวกับรายได้ของสมาชิกวง BLACKPINK ออกมาเมื่อไม่นานมานี้ด้วยว่าลิซ่า BLACKPINK นั้นเธอคือสมาชิกที่ได้รายได้น้อยที่สุดตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีกระแสนิยมมากที่สุดก็ตามซึ่งสร้างข้อถกเถียงให้เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ทันทีหลังจากที่ข้อมูลดังกล่าวนั้นเผยแพร่ออกไปทั้งประเด็นการดูแลสวัสดิการของศิลปินต่างชาติในเกาหลีที่ไม่เท่าเทียมกันและไม่ดีเท่าที่ควรซึ่งครั้งหนึ่งสอนสมาชิก ซี แอล ซี ชาวไทยนะครับยังเคยเปิดเผยถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าลิซ่า BLACKPINK ก็อยู่ในความดูแลที่อยุติธรรมแบบนี้เช่นกันหนึ่งในข้อวิพากษ์วิจารณ์สำคัญที่อาจจะสั่นคลอน วาย จี Entertainment และสถานะของ BLACKPINK ในอนาคตอันใกล้นี้ก็คือประเด็นเรื่องค่าตอบแทนที่ลิซ่า BLACKPINK นะครับได้อย่างน้อยนิดและไม่แปรผันตามกระแสนิยมในตัวเธอและเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญครับที่ผลักให้ลิซ่าเดินหน้าตกลงเซ็นสัญญาใหม่กับเอเจนซี่ใหม่ในเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้ทางนี้เหล่าบิงและแฟนคลับทั่วโลกนะครับกำลังรอคำตอบอย่างใจจดใจจ่อจาก วาย จี Entertainment ซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้ออกมาอัปเดตแล้วว่าประเด็นเรื่องการต่อสัญญาของสี่สาววง BLACKPINK นั้นจะได้รับการแถลงในช่วงเดือนกันยายนนี้แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do.